ครับผมสวัสดีตอนเย็นๆของวันพุธนะครับพุธที่ยี่สิบห้านี้นะครับ อันนี้เป็นต้น องุ่น โดบอฟสกี้พิงที่ผมปลูกไว้กลางแจ้งเลย กลางแจ้งเลยนะครับต้นนี้ วันนี้จะสาธิตจะสาธิต การเบรกยอดกรณีนะครับกรณีความยาวกิ่งเราพอแล้ว หมายถึงว่าเลี้ยงเคน จนได้ความยาวพอใจแล้วนะครับ ผมจะมาสาธิตวิธีการเบรกยอด เบรกยอดเพื่อไม่ให้เขาแตกออกไปอีกนะครับ การเบรกยอดในสุดท้ายกรณีเราพอแล้วนะครับ สมมุติว่าผมจะเอา กิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ ผมถ่ายทำคนเดียวอาจจะไม่ ไม่ถนัดนะ เอางี้นะครับผมจะเริ่มนี่นะสมมติว่าพอแล้วเราจะเบรกตรงนี้นะครับเนี่ยเบรกตรงนี้นี่นะครับเห็นไหมยอดนี้นะผมจะเบรกนะการตัดเคนที่ต้องการหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง กรณีไม่ให้เขาเดินต่อนะครับเราพอแล้วความยาวเราพอแล้วเราเราจะใช้กรรไกรของเรานะครับ เล็งไปที่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็หนีบหนีบสั้นๆนะครับหนีบเฉียงสี่สิบห้าองศาปั๊บเพื่อให้ตาข้างเขาออกไป จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ซูมหรือยัง อ่าซูมแล้วนะครับเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เราก็จะเบรกแบบนี้มันจะเหลือใบอยู่ใบเดียว นะครับ ใบเดียวแล้วก็ตาข้างถ้ามีก็ต้องเอาออกนะครับตรงตรงตรงสุดเลยปลายสุดเลยตรงตรงกรรไกรที่ผม ชี้อยู่เนี่ยเนี่ยมันจะไม่ซูมถ้าเอามือออกเนี่ยเนี่ยเนี่ยกรรไกรเนี่ยตาข้างต้องเอาออกนะครับแล้วเขาจะไม่เดินต่อยอดนี้เขาจะไม่เดินต่อนะ เสร็จแล้วตาข้างพวกนี้ถ้ามีเอาออกนะครับอันนี้เป็นช่อดอกธรรมชาติไม่เอาไว้ละครับ ตัดทิ้งไป นะครับบรรดาตาข้างพวกนี้ถ้ามีลิดทิ้งให้หมดนะครับลิดทิ้งให้หมด เราก็จะได้ความยาวเคนจบตรงนี้นะครับที่เหลือก็คือการบำรุงใบ บำรุงกิ่งเคนเพื่อเตรียมที่จะทำบ่มใบทำสะสมอาหารนะครับกรณีเคนเขาเข้าสีได้ดังใจที่เราต้องการแล้วนะครับนับจำนวนใบได้แล้วความยาวเคนพอแล้วนี่คือการเบรกยอดในลักษณะเพื่อไม่ให้เขาเดินต่อ นี่นะครับเห็นไหมครับ เออเอาให้ดูตรงนี้อ่า เนื่องจากว่าเป็นต้นกลางแจ้งนะครับผมจะให้ดูอันนึงนี่คือตัวอย่างโรคแอนแทรคโนส แอนแทรคโนสที่เขาเกิดจากโดนฝน โดนฝนบ่อยๆ อยู่กลางแจ้งการป้องกันก็คงจะไม่ดี เท่าที่ควรเห็นไหมครับ โดนทั้งอะไรครับโดนทั้งเพลี้ยไฟโดนทั้งเชื้อราแอนแทรคโนสเข้าไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ยอดหนึ่ง เห็นไหมครับอย่างเงี้ย นี่คือโรค แอนแทรคโนส มาพร้อมกับเพลี้ยไฟวิธีแก้ไขก็คือตัดนะครับ เดี๋ยวนะครับผมใช้กรรไกรก่อน นะครับ อย่างนี้นะ อ่าผมจะตัดตรงนี้ก็แล้วกัน เนี่ย ตัด โชะเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ต้องเอาไปทิ้งไกลๆนะครับ เผาไฟทำลายได้ก็ดีนะครับ นี่นะครับ ผมจะตัด บริเวณตรงนี้ นี่นะครับ เห็นไหมดูยอดที่ตัดไปเห็นไหมครับ จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่แตกอีกนะครับ ถ้าหากตาข้างเกิดขึ้นมาลิดออกนะครับ อย่าให้เขาเกิด อย่าให้มีตาข้างเนี่ยลิดออกเงี้ย นี่นะครับ ตาข้างเนี้ยลิดออก เราก็จะได้เฉพาะลำเคน ลำเคนเพียวๆกับ ใบเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เข้าสู่ครอป การทำ อะไรเรียกอะไรเขาเรียกอะไร บ่มใบอ่ามันต้องบ่มใบมันต้องเร่งเคนเข้าสี มันต้องอีกหลายขั้นตอนอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ผมปลูกกลางแจ้งเลย ไม่มีเวลาดูแลมาก ก็ต้องผจญกับโลกอยู่อย่างนี้แหละครับทดสอบเขา ไปในตัวแต่ร่องรอยการพ่นนะครับพ่นสารก็คือยาก็ยังพ่นอยู่นะครับเห็นไหมคราบขาวๆ ใต้ใบบนใบนะครับต้องพ่นทั้งใต้ใบและบนใบนะครับ อย่าพ่นเพียงบนใบอย่างเดียวใต้ใบเราก็ต้องสอด สอดเอ่อหัวฉีดนะครับ เข้าไป เพราะว่าพวกเชื้อโรคเชื้อราต่างๆมันจะอยู่ชอบอยู่ใต้ใบ นะครับอ่ะวันนี้เช้านี้เย็นนี้เอาให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ